สวัสดีครับพบกับผมอนุมา Channel อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปนะครับ เกี่ยวกับการถูกล็อกอินซ้อนของเกม ไอ ดี Free Fire นะครับอ่าหลายคนนะครับถามเข้ามาในช่อง YouTube ของผมนะครับว่าพี่ครับ ผมถูกล็อกอินซ้อนทำยังไงดีนะครับอ่าหลายคนนะครับถูกกวนใจโดยการล็อกอินซ้อนจากที่อื่นนะครับ เล่นเกมอยู่ดีๆ หรือว่ายังไม่ได้เล่นเลยกิจกรรมถูกทำไปแล้ว ถูกคนอื่นล็อกอินซ้อนอะไรประมาณนี้นะครับอ่าวันนี้นะครับผมจะมาทำคลิปนะครับแนะนำนะครับ ว่าเราควรทำยังไงดีนะครับ เมื่อถูกล็อกอินซ้อนนะครับทำยังไงนั้นไปดูกันเลยอันดับแรกนะครับต้องล็อกอินเกมได้ก่อนนะครับ เพื่อจะใช้ข้อมูล User ไอ ดี นะครับอ่าล็อกอินได้แบบนี้นะครับ แล้วก็ไปเข้า Google นะครับ Google แบบนี้นะครับ เข้า Google อ่าเข้า Google แบบนี้แล้วก็พิมพ์คำว่า Garena เข้าไปนะครับ ค้นหาคำว่า Garena พิมพ์ภาษาไทยนะจะได้ดูง่ายๆนะครับ แล้วก็ลิงก์แรกเลยนะครับ กดเข้าไปโอเค ต่อไปกดปิดไปเลยนะครับ ไปเลือกที่บริการลูกค้านะครับ กดปิดไปเรื่อยๆเลยครับ แล้วก็เลื่อนลงมา เราไปเลือกที่ Free Fire นะครับ เกม Free Fire นะครับ เลื่อนลงมา เลื่อนลงมา แล้วก็ไปเลือกที่เกม Free Fire นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมา เดี๋ยวผมทำเป็นแบบเดสก์ท็อปก่อนนะครับ จะได้มุมมองกว้างๆหน่อยนะครับ อ่า โอเค เลื่อนลงมานะครับ แล้วก็ไปเลือกที่แจ้งปัญหานะครับ เราไปเลือกที่แจ้งปัญหานะครับ แล้วก็นี่นะครับ มันเป็นหัวข้อบนสุดเลยนะครับ แจ้งปัญหาโดนล็อกอินซ้อนจากการถูกแฮ็กนะครับนะหลายคนนะครับ ผมไม่ได้ถูกแฮ็กแต่ผมโดนล็อกอินซ้อนนั่นก็คือการถูกแฮ็กนะครับ หรือว่าการขโมย User ไอ ดี ไปเล่นนะครับ โดยที่ไม่ใช่เจ้าของของตัวเองนะครับ นั่นคือการถูกแฮ็กนะครับ ก็ถ้าสมมุติว่าเป็นคนอื่นที่เข้ามาโดยที่เราไม่รู้จักนะครับ ก็คือการถูกแฮ็กนะครับ ก็กดเข้าไปเลยนะครับ การแจ้งปัญหาล็อกอินซ้อนโดยการถูกแฮ็กนะครับ แล้วก็มันก็จะเด้งไปให้เราล็อกอิน Garena ก่อนนะครับ ว่าเราล็อกอินเข้า Garena โดยใช้ Google Facebook หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ล็อกอินก่อนนะครับ ถ้าล็อกอินเสร็จเรียบร้อยก็จะขึ้นหน้าแบบนี้นะครับ ส่วนผมก็ใช้ Google ในการล็อกอินนะครับ ก็ล็อกอินเข้ามาเลยนะครับ ก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็มากรอกข้อมูลในการแจ้งปัญหานะครับ ก็จะมีหัวข้อต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายเป็นทีละหัวข้อไปนะครับสำหรับใครที่เข้าใจแล้วก็สามารถกรอกรายละเอียดลงไปได้เลยนะครับนะไปทีละหัวข้อนะครับ ช่องทางการล็อกอินเข้าเกมนะครับ ก็ตัวนี้นะครับมันจะมีให้เลือกนะครับ Apple ไอ ดี นั่นก็คือ iPhone นะครับ หรือว่าจะเป็น Facebook Google Huawei Twitter วี เค นะครับ ตัวเนี้ยจะเป็นการล็อกอินแบบยืนยันตัวตนทั้งหมดนะครับ เพราะว่าแบบ guest หรือว่าแบบรูปคนจะไม่มีนะครับ เพราะว่า มันจะไม่สามารถเข้าไป ใช้งานในเครื่องอื่นได้นะครับ ก็จะใช้ได้เครื่องเดียวนะครับ ส่วน Apple ไอ ดี Facebook Google Huawei Twitter วี เค พวกนี้คือการล็อกอินแบบยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาเลือกนะครับว่าเราใช้อะไรนะครับ ก็ผมใช้ Google นะครับ ตัวนี้ผมจะทำเป็นตัวอย่างนะครับ ก็ชื่อในเกมนะครับ ชื่อในเกมหลายคนนะครับ ยังงงว่าชื่อในเกมของเราคืออะไรนะครับ ก็เราก็กดเข้าเกมของเราแบบนี้ ก็กดไปที่มุมด้านซ้ายนะครับ ชื่อในเกมของเราคือลินลี่นะครับ แล้วก็ ฮหนึ่งแปดสามสอง เอช นะครับ ก็ใส่ไปนะครับ อ่าโอเค ต่อไปเราก็ ไปกรอกหัวข้อต่อไปนะครับ ไอ ดี ผู้เล่นนะครับ ไอ ดี ก็กดไปที่เกมอีกทีนึงนะครับ ไอ ดี ของเราก็คือ ตัวนี้นะครับ ยู ไอ ดี นะครับ นี่ผมคัดลอกกดคัดลอกไปเลยนะครับ เพราะว่ามันจะมีรูปเครื่องหมายคัดลอกอยู่ข้างๆนะครับ อันเล็กๆนะครับ กดคัดลอกแล้วก็เราก็มาวางตรงนี้นะครับ อ่ากดวางเรียบร้อย อีเมลนะครับ อีเมลตัวนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นอีเมลที่เราเข้าเล่นเกมนะครับ เป็นอีเมลที่เรา สามารถติดต่อสื่อสารกับ ทีมงานการีน่าได้นะครับ อันนี้ก็กรอกลงไปเลยนะครับ ก็เบอร์โทรศัพท์ก็เป็นเบอร์ที่เราใช้อยู่ปัจจุบันนะครับ ไม่ใช่เบอร์ที่เราสมัครนะครับ เป็นเบอร์ที่เราใช้อยู่ปัจจุบัน ไม่จำเป็นต้องไปตรงกับ ไอ ดี อะไรนะครับ ก็เป็นเบอร์ที่เราใช้อยู่นี่แหละครับ เพื่อที่ว่าเขาจะติดต่อมานะครับ ก็เป็นเบอร์ที่เราโทรใช้งานทุกวันทุกวันเนี่ยนะครับ ก็ต่อไปนะครับ ช่วงเวลาที่สะดวกติดต่อนะครับ ก็แนะนำให้เป็น ตลอดเวลานะครับ หรือว่าช่วงกลางวันก็ได้นะครับแปดโมงถึงห้าโมงหรือว่าตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นอะไรประมาณนี้ก็ระบุเป็นเวลาที่เราสะดวกที่สุดนะครับ ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับปัญหานะครับ ก็ตรงนี้ถ้าใส่ได้ใส่รายละเอียดได้นะครับ จะดีมากๆนะครับ เพราะว่า ทีมงานจะได้แก้ปัญหาได้ถูกแล้วก็รวดเร็วชัดเจนด้วยนะครับอ่าโอเค ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยนะครับ ใส่ได้ใส่นะครับ หรือว่ามีรูปภาพ รูปภาพเพิ่มเติม หรือว่ามีรูปภาพยืนยันว่าถูกล็อกอินซ้อนจริง ปัญหาเกิดขึ้นจริงแล้วเป็นยังไงนะครับเราก็แคปหน้าจอไว้หรือว่าถ่ายรูปไว้ก็เลือกไฟล์แล้วก็อัปโหลดลงไปนะครับหลังจากนั้นนะครับก็มาอ่านข้างล่างสักนิดนึงนะครับหลายคนนะครับถาม ถามโดยที่ไม่อ่านเลยนะครับก็มาดูตรงนี้ก่อนนะครับก่อนที่จะกดส่งนะครับอ่านก่อนนะครับหลังจากทำการกรอกข้อมูลนะครับแจ้งเรียบร้อยแล้วนะครับ รบกวนรอนะครับรอการตรวจสอบนะครับ และตอบกลับอีเมลที่สามารถติดต่อได้นะครับอีเมลที่เรากรอกเมื่อกี้นะครับ เขาจะติดต่อกลับมาภายในหนึ่งวันนะครับนั่นก็คือนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ หลังจากที่เรากดส่งข้อมูลนะครับสมมุติว่าตอนนี้ผมกดส่งสี่โมงนะครับ สิบหกจุดหนึ่งเก้า นะครับนั่นก็คือ สิบหกจุดหนึ่งเก้า วันพรุ่งนี้นะครับภายในนะครับภายในตั้งแต่ตอนนี้ถึง สิบหกจุดหนึ่งเก้า วันพรุ่งนี้นะครับเขาจะตอบกลับมานะครับไม่ใช่ว่า วันนี้พรุ่งนี้เช้าต้องตอบกลับมาไม่ใช่นะครับ ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ นับจากตอนที่เรากดส่งนะครับโอเคเมื่อคุณกดส่งข้อมูลนะครับคุณอนุญาตให้การีน่าทำการบันทึกข้อมูลส่วนตัวของท่านและส่งต่อไปยังทีมงานนะครับ เพื่อแก้ปัญหานะครับโอเคตัวนี้ก็เขาจะเป็นการยืนยันตัวตนอีกทีนะครับว่าเรากรอกข้อมูลตัวเนี้ยถูกต้องชัดเจนแล้วก็กดส่งข้อมูลไปเลยนะครับกดส่งข้อมูลไปเรียบร้อยแล้วนะครับจะมีอีเมล เด้งไปที่ ข้อความอีเมลของเรานะครับว่าเราทำการส่งข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็รอข้อมูลรออีเมลตอบกลับมานะครับหลายคนนะครับบอกว่าทั้งวันยังไม่ตอบกลับมานะครับให้ไปเช็คที่อีเมลขยะหรือว่าถังขยะนะครับบางครั้งนะครับอีเมลพวกนี้จะไปอยู่ในอีเมลขยะอีเมล ที่ถูกบล็อกหรือว่าถังขยะนะครับอ่า ลองไปหาดูดีๆนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิป การล็อกอินซ้อนนะครับในการแก้ปัญหาในการแจ้งเรื่องนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับใครมีปัญหาหรือว่าใครไม่เข้าใจตรงไหนนะครับสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมจะมาตอบทุกคอมเมนต์เลยหรือว่าคอมเมนต์ไหนนะครับที่ผมไม่สามารถตอบได้นะครับผมก็จะพยายามไปหาข้อมูลแล้วก็ รายละเอียดนะครับมาตอบทุกๆคอมเมนต์เลยนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ